จัดไปอย่าให้เสีย ไล่เลยเปิดไล่เลย สวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะทำอะไรครับท่าน
มาดูมาตรวจฉี่ครับ
อ๋อครับผมครับ
อย่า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 วออย่าวอบอกอย่าวอบอกตัวต่อตัวต่อ
ครับไม่ให้นะวันนี้นะ มันมันจะติดคนอื่นไม่เอาเนาะขอขอความร่วมมือ
ตัวต่อเลยตัวต่อเลยตัวต่อเลยละวิทย์ตัวต่อเลยละวิทย์ละวิทย์ตัวต่อเลยละวิทย์
เขตเขตปฏิบัติงานนะครับพี่
ตัวต่อเลยละวิทย์ตัวต่อเลยอย่าเลิกอย่าเลิกละวิทย์อย่าเลิกนะละวิทย์ตัวต่อเลยละวิทย์ตัวต่อเลยตัวต่อเลย
เดี๋ยวหนึ่งหนึ่งนายมาเก็บภาพด้านหลังให้ผมหน่อยครับ
มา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 ให้หมดเลยมีกี่คนมาให้หมดเลย มาละวิทย์
มาพวกมาพวกมา
ละวิทย์กล้องไม่เปิดละวิทย์
อ่ากล้องไม่
ละวิทย์กล้องไม่เปิด
เริ่มเริ่มเก็บภาพเลยครับ
พี่ทำงานพี่มีกล้องไหม
มีครับมี
อยู่ไหนครับกล้อง
มีเดี๋ยวไปเอาให้ดูผมเข้า
camera camera
ครับผมมี
อยู่ไหนครับ
มีเดี๋ยวไปเอาให้
ถ้าไม่เอากล้องมาอย่ามาทำงานครับ
เอาได้ได้ได้
เอ๊ะ เดินเดิน
ถ้าไม่มีกล้องอย่ามาทำงานนะครับละวิทย์ถ้า
ดงดงดงขอขออีกหนึ่งนายขออีกหนึ่งนายเก็บภาพ
ละวิทย์ ละวิทย์กล้องกล้องไม่เปิดละวิทย์ กล้องไม่เปิด กล้องไม่เปิด
ครับครับเปิดเปิดครับเปิดอ่า
กล้องไม่เปิด ไหนเปิดด้วยเปิดดูดิ
กล้องไหนครับ
เอาเรียกมาให้หมดมีกี่คนเรียกมาให้หมดมาเรียกมาเรียกมา
เริ่มถ่ายเลย
เรียกมาเรียกมา
ไม่ไม่ตามใจแล้วหลายครั้งเกินไป
โอ้ยหลายครั้งเกินไปผม
ใช่ใช่หลายครั้งเกินไป
ใช่ ใช่ใช่หลายครั้งมาก
เริ่มถ่ายเลย
หลายครั้งมากนี่เปิดด้วยเปิดด้วยเปิดด้วย
ถ่ายได้พูดได้แต่อย่าเข้าข้อกฎหมายนะฮะ
เปิดด้วยเปิดด้วยเปิดกล้องด้วย
ถ้าเข้าข้อกฎหมายขัดขวางดูหมิ่น
โอ้โห
ผมต้องใช้
นี่นี่นี่ทำไมไม่หันไปที่เขาตรวจฉี่ทำไมไม่หันไป
กล้องคนหนึ่งไม่มี
เดินเดินตามนะฮะเดินตามเลย
ฮะ ละวิทย์ทำไมไม่หันไปที่เขาตรวจฉี่เนี่ย
อีกอีกหนึ่งนายขออีกหนึ่งนาย
เอามาให้หมดเอามาให้หมด
ประกบเลยคนละนายประกบเลย
มีกี่คนเอามาให้หมดเอามาให้หมดไม่ต้องยืนปฏิบัติหน้าที่เอามา
มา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 
มาถ่ายยังไงได้
ประกบเลยบอยประกบเลย
มามามาประกบมาประกบมา โอ้โห ตัวเองยังทำไม่ถูกเลยละวิทย์
พูดให้ดีๆนะฮะอย่าอย่าอย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้าข้อกฎหมายนะ
ละวิทย์ตัวเองยังทำไม่ถูกเลย เอาให้มันเข้าเออ
ถ้าเข้าข้อกฎหมายผมต้องใช้สิทธิ์ปกป้องตัวเองนะ
เอาให้มันเข้าละวิทย์เอาให้มันเข้า
อ่า
เอาให้มันเข้าละวิทย์
อย่ามาตะโกนใส่กันดีกว่าน้องนะ
โอ้โห ผมไม่อยากเป็นน้องละวิทย์นะ
เออไม่ไม่ผมก็
ละวิทย์ผมไม่อยากเป็นน้องพี่นะ
เออผมก็ไม่อยากมีน้องนะ
เออผมไม่อยากมีพี่อย่างนี้หรอกจริง
ไม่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 ต้องตะโกนไม่ต้องตะโกน
วันวันๆทำอะไรครับเนี่ยวันวันๆทำอะไร
ก็ทำงานแหละครับทำงานตามหน้าที่แหละ
โอ้ยหน้าที่เขาไม่ให้มาพี่มาตรวจฉี่เชื่อผมไหมใครเป็นคนสั่งอ่ะพี่กล้าบอกไหมพี่กล้าพูดไหม
ฮะ
ใครเป็นคนสั่งพี่มาตรวจฉี่
ผมเคยพูดหลายครั้งแล้ว
ใคร
พูดกับคุณผมบอกแล้ว
ผมขอทราบชื่อใครเป็นคนให้พี่มาตรวจฉี่
อยากทราบยื่นมาตามพรบข้อมูลข่าวสาร
โอ้โหแค่นี้ก็ไม่กล้าบอกแล้วละวิทย์เอ้ย
มันมีกฎหมายคุณจะไปฝืนคุณจะไปฝืนกฎหมายได้ยังไง
กฎหมายอะไร กฎหมายอะไร
พรบคุ้มครองพรบข้อมูลข่าวสารคุณก็ยื่นมา
ข้อมูลข่าวสาร ผมถามว่าใครเป็นคนอนุมัติให้ละวิทย์มาตรวจฉี่
ถ่าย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 ตลอดเลยนะฮะเดินตามตลอดเลยเดินตามตลอดเลยนะครับ
ฮะละวิทย์ ละวิทย์สารสาน้อย ละวิทย์สารสาน้อย สรุปแล้วไม่มีใครยืนปฏิบัติหน้าที่
ยืนฝากรถผมน่ะ
เวลางี้กล้องเปิดดีจังเวลางี้
บอกมันที่หนึ่งยืนฝากรถผมเมื่อกี้นี่นะ
แต่ละวิทย์ไม่เปิด
ลูกน้องอีกคนหนึ่งไม่มีกล้องครับ
ลูกน้องไม่มีกล้องมายืนตรวจฉี่เขามาทำหน้าที่มาปฏิบัติหน้าที่ใช้
แบ่งแบ่งกันแบ่งกันจับเลย
เออไปเรียกมาอีกละวิทย์ไปเรียกมาอีกมีกี่คนไปเรียกมาให้หมด
เอาแค่แค่นี้ก็ให้เกียรติพี่เพราะ
เนาะ
ให้เกียรติพี่เยอะแล้วพี่แจ็คนะนะครับโอ้ยคุณพี่แจ็ค
ดูครับ โอ้โห
เออ
บ้านเมืองเราจะอยู่ยังไง ถ้าเอาตำรวจมาตรวจฉี่
นี่แหละครับ นี่แหละครับคือการค้นหาผู้เสพเพื่อเข้ากระบวนการบำบัด
โอ้เหรอครับ
ปัญหาที่มันฆ่าพ่อฆ่าแม่
โอ้ยสุดยอดครับสุดยอด
อ่า
สุดยอดครับ
ถูกต้องไหมครับอ่า
สุดยอดมากเลยครับ
เป็นกระบวนการค้นหาผู้เสพ
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ
เพื่อเข้ากระบวนการบำบัดฟื้นฟูตามกฎหมายเออ
ครับสุดยอดเลยครับ กฎหมายกฎหมายก็ให้ละวิทย์ปฏิบัติเกี่ยวกับผู้ตรวจฉี่ยังไงครับ
ใช่ครับนั่นคือยื่นมามีคำสั่งให้คุณยื่นมาตามพรบข้อมูลคุ้มครองข้อมูลข้อมูลข่าวสารนะ
ไม่ต้องยื่น มันคือประวิตรละวิทย์ต้องปฏิบัติ ละวิทย์ต้องปฏิบัตินะครับละวิทย์ครับ
บอยบอยมาถ่ายด้านหน้าเลย
ตำรวจคนนี้ชื่อบอยนะครับ
ยื่นยื่นมาน้องยื่นตามพรบ
โอ้ยอย่าไปยื่นอย่าไปยื่นอย่าไปยื่น
ยื่นพี่ผมถามการตรวจฉี่เขาอะ
ละวิทย์ ละวิทย์ไม่ต้องไปบอกให้เขายื่น
บันทึกไหมโกยสไหม
นี่คือบริเวณ ใครฉี่ไม่ออกละวิทย์มีน้ำให้กินนะครับ ใครฉี่ไม่ออกละวิทย์ใจดีมีน้ำให้กินนะครับ อันนี้ไม่ไปยืนเรียกรถแล้วเหรอหมดหน้าที่แล้ว โอเค ฉี่ยังอยู่เลย
ตามเลยตาม
เจ้าของฉี่ยืมมาลืมไปทิ้ง
เนี่ยครับดูครับดู
เอา
ว่าไงครับพี่เอาไงครับ
เอาเอาเอา โอ้โหนักเลงด้วยโอ้โห โอ้โหเดินใส่ประชาชน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโทษโทษละวิทย์โทษโทษ
โอ้ ขอโทษครับขอโทษพี่แจ็คโอ้ยขอโทษ
โทษละวิทย์ละวิทย์โทษมากละวิทย์
โอ้ยถูกถูกเนื้อต้องตัวพี่แจ็คโอ้ย
เอาพี่คือมาเปิดกล้อง
โอ้ยพี่แจ็คขอโทษนะ
คือคือมาเปิดกล้องพี่
เออเออ
พี่เป็นยังนั่นพี่เป็นยัง
พี่พี่
พี่เป็นยังนั่น
พี่พี่
พี่เป็นยัง
ไปครับไปเขา
โอ้โหเวลานี้ละไล่เขาไปโอ้โห
หมดครับตามตามเลย
ตาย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 
เดี๋ยวพี่แจ็คพี่แจ็ค
ดูครับ ดูครับ
ดีใจจังเลยพี่แจ็คกับทีมงานมาวันนี้โอ้ดีใจมากเลย
ดูครับ อันนี้ละวิทย์นะครับ
ดีใจมากเลยคุณแจ็ค
ดูครับ
ครับทำไปเลยครับ
ฉี่เต็มถุง
เต็มถุงโอ้โหเต็มนี่เต็มถุงตรงไหนครับ
อู้เต็มเลยครับละวิทย์
โอ้ตรงไหนถุงนี่นี่ปากถุงมันอยู่นี่
อู้ละวิทย์สุดยอดเลย
ปากถุงมันอยู่นี่
อ๋อก็คือเป้าหมายของละวิทย์ต้องให้มันเต็มถุงนี้นะครับเป้าหมายละวิทย์นะครับ นี่ละวิทย์สารสาน้อยนี่
อ่า
ละวิทย์สารสาน้อย
อะไรนะ
นะครับ ท่านละวิทย์
ชื่อจริงคุณอะไรนะวราพรแซ่เลาะ
อยากรู้เหรอครับ
อยากรู้ครับ
ทำหนังสือไปพรบข้อมูลข่าวสาร
เออก็ก็ก็เหมือนกัน
ไม่ไม่ได้ผมอ่านชื่อท่าน
เหมือนกัน
ผมอ่านชื่อท่าน
ที่ว่าคุณพูดถึงพรบข้อมูลข่าวสารเมื่อกี้ก็เหมือนกันคุณอยากทราบอะไรคุณก็ยื่นมา
ผมไม่ได้พูดผมไม่ได้พูด คุณเป็นคนพูดบอกพรบข้อมูลข่าวสารคุณเป็นคนพูด ผมไม่ได้ถามพรบข้อมูลข่าวสารผมถาม
เมื่อกี้คุณบอกว่าอยากทราบชื่อคุณให้ให้ผมยื่นมา
ใช่ไงยื่นมาหรือเปล่าล่ะ
เออ ผมก็บอกว่าคุณอยากทราบอะไรจุดนี้คุณก็ยื่นมาก็เหมือนกัน
ไม่ต้องทราบวิธีการปฏิบัติในการตรวจฉี่คุณต้องมีเอกสาร
มีไหมฮะ
มีบัตรปปส
มีไหมฮะ
มีบัตรปสองสีเหลือง
มีไหมฮะ
มีแบบวยสยี่สิบเก้า
มีไหมฮะ
อยากทราบยื่นมา
มีปยสหนึ่งหนึ่งห้าโอ้ยไม่ต้องทราบ
อยากทราบยื่นมาตามพรบข้อมูลข่าวสาร
มันเป็นระเบียบ มันเป็นระเบียบ
มันเป็นระเบียบนะครับท่านต้องบันทึก
นี่ถ้าพูด ถึงสว่าง
มันเป็นระเบียบ
ถึงสว่างทุกคุณก็เถียงกับผมอย่างนี้
โอ้โห
เอ้า
นะ
ท่านนะท่านมีระเบียบไว้ทำไม
ตายแล้ว
เดินตามตลอดเลยฮะ
มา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 เดินมาเดินมา
มา
ผู้กองมันจะมีระเบียบไว้ทำไม
ระเบียบมีไว้แหก
แล้วนี่กฎหมายมีไว้ทำไมกฎหมายพรบข้อมูลข่าวสารมีไว้ทำไม
ฮะ ระเบียบทำไม
พรบข้อมูลข่าวสาร
มีไว้ให้พวกคุณแหกเหรอ
เอ้าพรบข้อมูลข่าวสารมันเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ
คุณอยากทราบอ่ะคุณอยากทราบว่าเจ้าหน้าที่เขาทำงานอะไรยังไง
ไม่ต้องทราบมันเป็นระเบียบในการปฏิบัติ
ผมก็บอกให้ยื่นมา
มันมีระเบียบมันนะ
ไม่ต้องยื่น
มันมีระเบียบมันนะ
เอกสารวยสยี่สิบเก้าปวสหนึ่งหนึ่งห้าเขาให้พวกคุณปฏิบัติ
มีไหม มีไหม มันต้องบันทึกมีไหม
ทำไมคุณไม่ปฏิบัติ
เออมีไหม
เดินเดินตามตลอดนะเก็บเก็บ
โอ้โห
มีไหม
เวลาตัวเองทำผิดแล้วไม่พูด
เนี่ย ท่านมีไหม
แม่เวลาประชาชนแล้วข่มขู่ดีจัง
ไม่ได้ข่มขู่นะพี่แจ็คพูดเองพี่น้องครับ
พรบข้อมูลข่าวสารพรบข้อมูลข่าวสาร
คุณคุณแจ็ค คุณพูดก่อนว่าพรบข้อมูลข่าวสารอยากทราบชื่อยื่นมา
เนี่ยเห็นไหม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 
เอ้ยคุณพูดเอง
เอ้า พี่ระวิทย์ก็รู้อยู่ว่าผมชื่ออะไร
อย่าหยุดจอดครับ
แล้วพี่ระวิทย์จะมาถามทำไม
แล้วคุณก็รู้อยู่คุณมาเป็นสิบครั้งแล้วว่าผมชื่ออะไร
ก็ก็ไม่ผมไม่ได้บอกว่าคุณชื่ออะไรผมอยากรู้
ผมทำงานอะไรยังไง
คุณตรวจฉี่ไง
ก็บอกให้ยื่น
หลบทางรถหน่อยครับผม
คุณตรวจฉี่ไงระวิทย์
ท่านท่านเรียกตัวเขาตัวฉี่ท่านบันทึกไหม
หน้าที่คุณตรวจฉี่อย่างเดียวเหรอระวิทย์
ฮะ
ฮะ
ก็ก็ป้องกันปราบปรามอาชญากรรม
ไม่เกี่ยว ป้องกันปราบการอาชญากรรมคุณตรวจค้นอาวุธปืนตรวจค้นยาเสพติด
ตั้งด่านก็ได้ป้องกันเด็กแว้นไปในตัว
โอ้โห
อะไรอู้อะไร
ร้อยพันครั้งมาร้อยครั้งก็เด็กเว้นเด็กเว้นเด็กเว้น
เออคุณมา
เอางี้ดีกว่าละวิทย์
คุณก็เหมือนกัน
การการปฏิบัติหน้าที่มันจะมี
มากี่ครั้งคุณก็เหมือนเดิม
ก็ใช่ไงก็นึกมันคุณตรวจฉี่เหมือนเดิมไง
แล้วคุณมีการบันทึกไหม คุณทำตามระเบียบไหม
เออคุณก็มาเหมือนเดิม
ก็คุณตรวจฉี่เหมือนเดิมไง
คุณทำตามระเบียบไหม
ครับก็หน้าที่นะ
ผมถามหาเอกสาร
เออ
วยส
มีไหม
ปวส
สำนักงานปวสว่าไง
บัตรปปส
ยื่นยื่นมายื่นมา
โอ้
ยื่นอะไรล่ะครับเป็นระเบียบของท่านที่ต้องจด
ย ยื่นยื่นยื่น
ท่านต้องจดไหม
แล้วสามแยกนี่บ้านไหนก็สอนให้มาตั้งฮะ บ้านไหนก็สอนให้มาตั้งสามแยกไฟแดงเนี่ย
ฮะ
โอ้โห
ท่านเรียกประชาชนเขามาตรวจฉี่เนี่ย
ตายแล้ว
ท่านละเมิดสิทธิประชาชนไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินตามเฮ้ย ใครเดินตามผมวะ
ผมนี่แหละ ก็พาพี่แจ็คชมด่านไง
ราวิท
นะ
ราวิทสารสาน้อย
สำนักงานปปสนะครับ ระเบียบที่ท่านออกมานะฮะท่านผู้กองลวิทย์นะครับไม่สามารถปฏิบัติตามได้นะครับไม่มีการบันทึกวยส
พยายามอยู่ด้านหน้าพยายามอยู่ด้านหน้าเอออยู่ด้านหน้าเลยถ่ายมาด้านหน้า
นะครับ ไม่มี ระเบียบที่ท่านออกมาไม่สามารถทำได้
เอ อ
นะครับ
ก็คือนะครับ การที่พวกเรามาสอบถาม จริงๆแล้วมันไม่ต้องเป็นเอกสารทำหนังสือขอนู่นนี่นั่น
สอบถามมันตอบได้เลย
ไม่ต้อง
เอกสารวยสยี่สิบเก้าปวสหนึ่งหนึ่งห้าบัตรปปสบัตร
มีครับ ระเบียบครับ
ปสสีสีเหลืองคุณต้องมีนะจุดตรวจ
มีไหมฮะ
คุณไม่ต้องไปบอกว่าขอเอกสารนู่นนี่นั่น
คุณมีไหม
คุณไปเอาคำนี้มาจากไหนละวิทย์
คุณมาจากไหน
ฮะละวิทย์
เอามาจากกฎหมายครับ
โอ้โหมาตราไหนพรบไหน
ผม
เอาแบบนี้เลยมาตราไหนพรบไหน
คือถ้าเป็น
ตอบ ตอบมาเลยครับตอบชัดๆเลยเอาแบบชัดๆ
ถ้าเป็น ใน ในกในขอมาสอบถามผมจะอธิบายให้เข้าใจ
นี่ไงที่ถาม
ครับ
ชัดแจ้ง
นี่ไง
แต่ในนี้คือพวกคุณเจตนาพิเศษ
พิเศษมากเลย
เจตนาลงด่านนี่คือเจตนาพิเศษ
เป็นเจตนาผมบอกเลยนะเจตนาผมคือคุณตรวจฉี่เขาโดยไม่ถูกระเบียบ
หลายครั้งแล้ว คุณไม่ได้มาครั้งแรก คุณมาไม่ใช่ว่าครั้งแรกไม่ทราบ
ร้อยครั้งผมก็จะมา
ผมไม่ทราบว่าเจตนาคุณคืออะไร
เพราะคุณไม่ถูกตามระเบียบ
ร้อยครั้งพันครั้งผมก็
คุณไม่ถูกตาม
ผมก็
จะมา
ระเบียบ
ไม่ทราบว่าเจตนาคุณคืออะไร
มาดูคุณตรวจฉี่ไง
ระเบียบ
อ่า ก็นั่นแหละ
ระเบียบของคุณมี
มาดูคุณตรวจฉี่ไง
ผมเลยคุณถามอะไรพยายาม
คุณมีระเบียบไหม
ผมถามว่าคุณตรวจฉี่คุณได้ทำตามระเบียบไหมละวิทย์
มันดูแล้ว
เออ
ลักษณะจะเข้าลักษณะเข้าข่ายก่อกวน
เอาเลยแจ้งความจับแจ้งความจับละวิทย์แจ้งความจับละวิทย์
ผมก็เลย ผมก็เลยไม่ ผมไม่ได้ว่าคุณก่อกวนผมว่าเข้า
อ้าวยังไงเมื่อกี้
เอาโห
ข่าย
พูดอยู่เมื่อกี้
ย
เมื่อกี้ยังพูดอยู่
ลักษณะ ลักษณะจะเข้าข่าย
ละวิทย์ถ้าพูด ถ้าพูดไม่ตรงรอยถ้าพูดวนไปวนมาไม่ต้องพูด
อ่า ลักษณะจะเข้าข่ายเฉยๆ
เออเข้าขายเข้าขายไปละวิทย์เอ้ย โอ้ตาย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 
งานปปสนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
กดดูเคสนี้นะฮะ
สามแปดเก้าหนึ่งศูนย์
ท่านดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์นะครับก็สมควรที่จะดูคลิปนี้นะฮะ
สองแปด
ครับ